အားလုံးမင်္ဂလာပါကျွန်တော်တတာပါ။ထိုင်းဘတ်ဟောင်းတွေနဲ့ကြွေစေ့ဟောင်းတွေကိုဘယ်လိုကြည့်ပြီးမှတန်ဖိုးများစွာနဲ့ရောင်းလို့ရဆိုတော့လာပြီးတော့မျှဝေပေးတဲ့ဒုတိယပဲဖြစ်ပါနော်။ဒီကနေ့ကတော့ဆယ်ဘတ်တန်ခုနှစ်ထောင့်ငါးရာသုံးဆယ့်သုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နော်ဆယ်ဘတ်ကနေဘတ်ဆယ့်တစ်သိန်းငါးသောင်းထိရောင်းလို့ရတယ်ဆိုတာကိုလာပြီးတော့မျှဝေပေးသွားတာပဲဖြစ်ပါနော်။ဒီမှာထိုင်းနာမည်ကြီးသတင်းထဲမှာထွက်ရှိတာကိုလာပြီးတော့မျှဝေပေးသွားတာပဲဖြစ်ပါတယ်နော်။ဟုတ်ကဲ့တူတူနားထောင်ကြမယ်နော်။မသိတဲ့လူကြရင်တော့အတူတူနားထောင်ကြမသိသေးတဲ့လူအတွက်အမှကျွန်တော်မတတ်နိုင်ဆုံးဘာသာပြန်ပြီးမှပြန်တင်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်နော်။
หลังจากที่นายปุณณพัฒน์ค่ะหรือว่าปาหนันเจ้าของร้านรับซื้อเหรียญเก่าและของสะสมปาหนันจิวเวลรี่ตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่เปิดเผยถึงการประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามราคาเหรียญละหนึ่งล้านบาทค่ะเหตุผลที่ราคาสูงขนาดนี้ก็เพราะว่าเหมือนที่คุณทิมบอกไปผลิตเนี่ยแค่ร้อยเหรียญเท่านั้นถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สักสิบปีก่อนนะคะทางเจ้าของร้านบอกว่าเคยรับซื้อนี่นะเหรียญสิบบาทปีสามสามนี่นะประมาณสักเหรียญหนึ่งเนี่ยหนึ่งแสนบาทราคาที่อยู่ตอนนั้นนะเล่นกันอยู่ก็ประมาณแสนห้าถึงสองแสนบาทก่อนจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนักสะสมซื้อขายเหรียญนะคะก็มีการซื้อขายกันราคาอยู่ที่ ห้าแสนบาทคุณผู้ชมยังไม่จบนะพอปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญสิบบาทปีสามสามนี่แหละเคยประมูลกันที่ ห้าแสน บาทใช่ไหม
ครับ
ถูกนำกลับมาประมูลอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนักสะสมขยายวงกว้างมีนักลงทุนชาวต่างชาติมาร่วมด้วยประมูลกันจนทะลุหนึ่งล้านค่ะอันนี้ไม่รวมภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เลยเป็นโอ้โหที่ฮือฮาเลยบอกว่าราคาเนี่ยมันพุ่งเข้าไปเนี่ยโอ
เกือบ้ล้านสองอ่ะ
เกือบล้านสองคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าราคาที่ร้านจะรับซื้อนะเหรียญสิบบาทในรุ่นนี้ปีพศนี้ก็อาจจะต่ำกว่าล้านบาทเพราะว่าตัวเจ้าของร้านบอกว่าก็ต้องในนำไปประมูลหรือว่าส่งต่อให้นักสะสมนะคะแต่ว่าที่สำคัญเหรียญต้องอยู่ในสภาพที่มีความสวยงามด้วยนะคะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ฮะ
เมื่อธันวาคมปีที่แล้วเหรียญสิบปีสามสามเหรียญนั้นที่เคยประมูลไปแล้วครั้งหนึ่งกลับเข้ามาประมูลอีกครั้งหนึ่ง โดยเริ่มต้นก็ราวๆประมาณประมาณห้าแสนทีนี้ปรากฏว่าในช่วงการประมูลเมื่อปลายปีเนี่ยมีนักสะสมต่างประเทศ ร่วมเข้าประมูลเหรียญหายากของไทยด้วยหลักๆก็คือมีทั้งทางจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะก็มาร่วมที่จะเอาประมูลประมูลเหรียญนี้ไป ปรากฏว่าการประมูลก็ประมูลขึ้นไปจนทะลุ เกินหนึ่งล้านรูปแบบของเหรียญที่ผลิตมาแค่ร้อยเหรียญเนี่ยการประทับตาไม่มีเพี้ยน นะยังไงก็จะมีวิธีดูอยู่เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าคิดว่าจะปลอมแปลงมาขายไม่มีทางเป็นไปได้
โอ้หนึ่งร้อยเหรียญไม่มีผิดเพี้ยนใครที่คิดว่าจะเอาเหรียญปลอมอะไรมาเนี่ยไม่รอดสายตาแน่นอน
ติดต่อโดยตรงเลยนะฮะ
ไปลาทุน
ไม่ต้องติดต่อมาที่ข่าวเย็นประเด็นร้อนนะครับเพราะก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวจำได้ไหมฮะเหรียญห้าบาท
ค่ะ จับได้ค่ะ
ใช่ไหมที่เขาซื้อขายเป็นแสนใช่ไหมเหรียญห้าบาทปรากฏว่ามาเยอะเลยครับ
อืม ค่ะ หน้าตึกเลย
มาที่ตึกเลยฮะเอามาให้ผมอ้าวคุณทินเป็นป้าคนหนึ่งนะคุณทินจะซื้อไม่ใช่หรอผมไม่ได้จะซื้อครับจะรับผมไม่ด้วยความเคารพคุณป้าก็เลยให้ก็บอกเนี่ยเอาข่าวไปดูแล้วก็มีเบอร์ของคนที่
เออ ขอรับเงิน ค่ะ ให้ติดต่อกันเองอืม
ที่ที่เป็นข่าวก็ให้ติดต่อกันนะครับผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรายการไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นเดียวกับเหรียญสิบนี่นะฮะถ้าท่านมีนะครับก็ติดต่อ
ค่ะ อืม
โดยตรงนะครับผู้ชมครับ
ဟုတ်ကဲ့ပါသူတို့ထိုင်းဘာသာနဲ့ပြောသွားတဲ့ဟာကိုနားလည်သဘောပေါက်တဲ့သူငယ်ချင်းမိတ်ဆွေတို့ထိုင်းရောက်ရှင်မာတို့ရှိတယ်လို့နားမလည်ဘဲနဲ့သဘောမပေါက်တဲ့လူလည်းရှိကြမှာနော်အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်အသေးစိတ်တတ်နိုင်တဲ့လောက်ဘာသာပြန်ပေးပြီးမှမှာရှင်းပြပေးတော့မှာနော်သူတို့ဘာပြောလဲဆိုတော့ဒီဆယ်ဘတ်တန်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နော်ခုနှစ်နှစ်ထောင့်ငါးရာသုံးဆယ့်သုံးကျမှဘတ်ဆယ့်တစ်သိန်းငါးသောင်းထိလဲလှယ်လို့ရနော်ကျန်တဲ့ဟာတွေကလဲလှယ်လို့မရတယ်နော်ဒီဟာကဘာဖြစ်လို့ဘတ်ဆယ့်တစ်သိန်းငါးသောင်းထိလဲလှယ်လို့ရဆိုတာကိုသူကအကြောင်းရှိနော်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့သူ့မှာစုစုပေါင်းထုတ်လုပ်မှုကအခုတစ်ရာလောက်ပဲရှိနော်အဲကြောင့်မလို့ဘတ်ဆယ်သိန်းနဲ့ပြန်လဲပြီးမှမာလဲလှယ်ပေးရနော်ပြီးတော့မှမာရှေးဟောင်းပစ္စည်းတွေစုဆောင်းတဲ့လူတွေကအဲအကြောင်းလာဝယ်စုဆောင်းမှအဲ့လိုတန်ဖိုးများပြီးတော့ဒီနောက်ပိုင်းမှာနော်မာပစ္စည်းအဟောင်းတွေဝယ်ပြီးတော့စုဆောင်းတဲ့လူတွေကနိုင်ငံခြားသားတွေလည်းပါတယ်အဲကြောင့်မလို့ဈေးနှုန်းကတအားလေးကိုမြင့်တက်သွားနော်မာလေးငါးသိန်းကနေပြီးတော့အရင်တော့ကပြီးခဲ့တဲ့ဆယ်နှစ်လောက်ကတော့ဆိုတော့သူကလေးငါးသိန်းလောက်ဝန်းကျင်ပဲနော်အဲအဲဝန်းကျင်လောက်ပဲမှဝယ်နေကြနော်ဒီနောက်ပိုင်းနိုင်ငံခြားသားတွေလည်းဝယ်ပြီးတော့တရုတ်ကလည်းပါနော်ဒီမှာဝယ်ဝယ်ယူပြီးမှစုဆောင်းတဲ့အဖွဲ့တွေကမာဒီထိုင်းနိုင်ငံမှာမာ ပစ္စည်းအဟောင်းတွေကိုဝယ်ယူစုဆောင်းတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေကလာရောက်ပြီးမှဝယ်ယူစုဆောင်းတဲ့ခါကျတော့နော်အဲကြောင့်မလို့ဈေးနှုန်းကအရှိန်အဟုန်နဲ့တိုးမြင့်သွားနော်လေးငါးသိန်းကနေဘတ်ဆယ့်တစ်သိန်းငါးသောင်းထိတိုးမြင့်သွားနော်အဲကြောင့်မလို့ဒီနှစ်ထောင့်ငါးရာသုံးဆယ့်သုံးကထုတ်လုပ်တဲ့အရေအတွက်ကအခုတစ်ရာပဲဖြစ်တဲ့တော့အဲကြောင့်မလို့ဈေးကြီးနဲ့ရောင်းလို့ရနော်ဒီလိုလိမ်ညာပြီးမှရောင်းချင်တဲ့လူပြီးတော့စမဖန်တီးပြီးမှရောင်းတဲ့လူကျတော့တို့သိတယ်နော်မလိမ်ညာပြီးမှတွားရောင်းလို့မရဘူးဖန်တီးယူလို့မရဘူးနော်တို့ကြည့်ပုံကြည့်နည်းကတို့သိတယ်နော်အဲကြောင့်မလို့လိမ်ညာပြီးမှရောင်းတဲ့လူကလုပ်လို့မရဘူးနော်အဲကြောင့်မလို့ဒီဟာတန်ဖိုးများစွာနဲ့ရောင်းလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့တွေ့ဖို့လည်းမလွယ်နော်ဒါရှားပါတဲ့ပစ္စည်းတွေကြောင့်မို့အဲကြောင့်မလို့ဘတ်ဆယ်ဘတ်ကနေပြီးတော့မှဘတ်ဆယ့်တစ်သိန်းငါးသောင်းထိရောင်းလို့ရနော်အဲကြောင့်မလို့တွေ့တဲ့လူလည်းကံကောင်းတော့နော်မဘတ်ဆယ်သိန်းဆိုတော့ထီပေါက်လိုက်တော့နော်ဟုတ်ကဲ့ဒါလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နော်အားလုံးသဘောပေါက်နားလည်လိမ့်မယ်ထင်ပါတယ်ဒီနှစ်တစ်သင်္ကြန်မှာကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာရွှင်လန်းချမ်းမြေ့ပြီးတော့အလုပ်အကိုင်အဆင်ပြေကြပါစေခင်ဗျ။